สวัสดีค่ะ อาจารย์ธิดารัตน์นะคะ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่ สี่ ค่ะ เป็นว่าด้วยเรื่องของการเป็นหน้าที่ของผู้ประเมิน บางคนอาจจะคิดว่าตลอดชีวิตนี้เราอาจจะไม่เป็นผู้ประเมิน แต่อาจารย์อยากบอกว่ารู้เขารู้เรานะคะ ย่อมดีที่สุดค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าบทเรียนนี้ถ้าเป็นผู้ประเมินจะต้องมีหน้าที่หรือจรรยาบรรณอย่างไรบ้างในการทำงานนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะสำหรับในบทเรียนนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ตรงกับชื่อบทเลยค่ะ ก็คือผู้เรียนนะคะต้องบอกหน้าที่ของผู้ประเมินคุณภาพทางการศึกษาให้ได้ เพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ อาจารย์แบ่งเนื้อหาเป็น สาม ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือหน้าที่ของผู้ประเมินนะคะ ว่าเขาจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก็อยากจะให้ผู้เรียนนะคะ ทุกคนนะคะลองอ่านรายละเอียดนะคะ ต่อมาหัวข้อที่สองก็คือหัวข้อเรื่องของข้อระมัดระวังนะคะ อาจารย์ได้ลองสอบถามจากคนอื่นรวมทั้งนำประสบการณ์ที่เคยไปตรวจประกันคุณภาพทางการศึกษามาบอกเล่าให้ฟังนะคะ และก็หัวข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าผู้เรียนเนี่ยมีความเข้าใจประกันคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะ อาจารย์ก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ขอให้พวกเรานะคะ ตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนในบทเรียนนี้นะคะ แต่หากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่ออาจารย์เข้ามาได้นะคะ ดังรายละเอียดนะคะ ขอบคุณค่ะ